สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปดูคุณยายทำอะไรเนาะคุณยาย คุณยายดายหญ้าทำไมขยันแท้ ร้อนก็ร้อน คุณยายสู้สู้ ทำไมขยันแท้ ไม่โดนมดกัดเหรอยาย
ไม่
เมียนสมอย เก่งเหรอ ខ្ញុំថាយាយជ្រះស្មាមិនប៉ះស្មោចខំរុយ
ทำไป
ជ្រះមកแล้วมันប៉ះស្មោចเลยนะ ไอ้ยาแน่นอนเหรอ พูดภาษาพื้นบ้านค่ะ พูดกับยาย ยายดายหญ้า ยายขยัน
มันไปก็สนุก
ជីកមកណាជ្រះរួចទៅទៅជ្រះលិចម្ដង <laughs> ស្មៅមុខផ្ទះអ៊ីណាទឹកផឹកគេនំមកឲ្យផឹកឲ្យរួយនេះផឹកនំផង กินนมด้วยนี่ร้านก็เอามาให้นี่ប៉ះស្អំเนื้อนุស្អំភ្នែកភ្លឺជាណែនិយាយ
មកតែឃើញថាស្អំថាអី
ភ្លឺតាំងពីណែ
ទេអាមួយទៅព្រើ
ចែងតែភ្លឺមកខាង
ខាងប៉ុណ្ណាគឺដាក់ភ្លេចឲ្យឃើញ តែកម្មมันងឹតមិញថាមិនងឹតមើលមើលតែគាត់ឯងចាំចេញនេះដល់មកភ្លឺមកភ្លឺមក តាមច្រឡំគ្នា
ឆ្នាំមកខាងមិនបានធ្វើថា
ទេមកឃើញអញ្ចឹងទេ
มันเกินที่จะทำแล้ว ตาน่ะ
ตาធ្វើឲ្យ
โรคตาอายุมากแล้วก็โรคไม่ได้อีก
เราต้องซื้อตาโรค
มันแล้วแต่เลนตาของเราด้วย នេះគេនំមកឲ្យផឹកឲ្យរួយនេះ
ហ៎
គេនំមកឲ្យមិនទិនផឹកទេថា
ទេ
តឡានងផឹកខាມືតខាកมันเหนื่อยទេไม่เหนื่อยเหรอยาย
អត់នឿយទេដល់លេងនោះ
นั่นเลยเราชบเหนื่อยเลย
អឺ
เนี่ยดูคุณยายบันไดหญ้าให้หลานยายขยันขยัน เดี๋ยวไปขายของก่อน ไปคุยเล่นกับคุณยายต่อนะคะ โอ้ ดูยายทำงาน ดูยายดายหญ้า มีความสุขเนาะยายได้ทำงาน ไม่เครียดไม่ต้องคิดอะไร วันนี้ร้อนมากเลย
คนเจ้าเธอหน้าโตสิค่ะ นี่น้องเจ๊ค่ะ
<laughs>
เขามันตอบ มันជ្រះបានស្លាស់តែស្លាស់
ជ្រះបានស្រះក៏ល្អតែជ្រះបានស្លាស់ក៏ល្អផង មើលទៅស្លាស់ភ្នែក เดี๋ยวไปดูทางโน้นที่ยายทำ โล่งหมดเลย ជ្រះរួចយកផ្កាមកដាំម្ដងសិននេះ ปลูกดอกไม้จะได้สวย ดูสิ ยายทำความสะอาดให้อย่างสวยเลย เกลี้ยงเลย ทำงานคุณยายไดหญ้า มีแต่รุ่นนี้แหละขยัน รุ่นเราไม่ขยันแล้ว รุ่นเราอะ อุ้ย มะขามออกยอดงามงามเนาะ อุ้ย งามงาม <laughs> งามงามมากเลย ยายทำดีดี คุณยาย กินนมก่อนยาย ไม่หิวน้ำเลยเหรอ ไอ้นี่มันกำลังจีน เดี๋ยววันนี้เอาภาพมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ มาดูคุณยายไดหญ้า สวัสดีค่ะ